หลายเราได้ทำลายเจ้าของซื้อแล้วก็ได้ เขาเอามาคืน
โอ้ซื้อไปแล้วเขามาขึ้น
มาคืนให้เฮาแบบว่าบ่ได้ดอกเด้อว่าซั่นเรียกว่าบ่ย้านของเฮา
ครับผม ครับ
อืม
บัดนี้มันก็เต็มเลขดังตัวเหี้ยว่าซั่นบัดเอ้า
เอ
เออ
อครับผม
เหี้ยรับของเฮาแต่ก่อนหมู่
ครับ
บัดนี้ผมเลยบอกว่าศูนย์เก่ามันบ่ได้บัดนี้
ครับ
ผมเลยมาเอาตัวนี้ได้เยี่ยมบัดนี้
ครับผม
ถือเลข3ตัวส้มนาจะมือบ่บาด
ถือเลขสามตัว
เออถือโต๊ดบาทที่ว่าถือ
<laughs> ครับถึก
เอามาให้นะเลข3ตัวว่าเตรียมตัวมา
เออ ครับ
ผมได้เอา109 209 309 409 509อย่างละ
ครับผม อืม
2,000 คูณ 2,000
โอ้ก็เขาเต็มๆเลยครับ
ถือโต๊ดได้200,000
ครับ
ได้200,000เลยเหรอ
ครับโอ
เออ้
ครับผม
แต่ว่าเฮ็ดกูดีๆเจ้ามือหันดอก บ่ให้09ดิ
<laughs> ครับ
แล้วเลข3ตัวให้ว่าซั่น
ครับผม
ไล่มาโลดแล้วผมฝันว่าเลขกันคนบอก15เนาะมื้อนึงเนาะ
ครับผม
ก่อนเนาะ
ครับ
1หาไปออก14
โอ
อืม
เด้อ้
เสียดายเนาะครับเนาะ
เออผมเลยซื้อ309 409 209 109ผมบอกว่า109เนาะวันนึงเนาะ
ครับผม
วันนี้เอาไหม
โอ้ของเสียมันกินกี้เลยคันออกมา309นี่คือเตรียมๆเลยนะครับโอ
แม่น้ มันจะออก09แล้วมันสร้างคน
<laughs>
ว่ามันดังผมเลยเห็นแปดออกมาอีกนะ093มันออก
ครับ
เออ
ขันมาให้ตั้งว่าปีกันเลี้ยตนก็ถือว่าใกล้แล้วนี่เนาะ
แม่นครับผม
ครับกันเลี้ยตน FC
ก็เรียกว่าให้ไว้ก่อนล่ะ
ครับผม
ถือว่าถึงยังว่ากัน
ครับ
ครับผม
ฝันดีแล้วล่ะ
ฝันดีแล้วมั้งครับนี่
ฝันดีแล้วฝันสองคืนซ้อน
สองขึ้นซ้อนเลย
อืม
แมน
ครับผมโอ
คืนแรกเด้อโอ้อธิษฐานว่าขึ้นด้านฝันนั่นคือบอก
้
FC ยันขั้นเต็มก่อนจังสิแม่
ครับผม
บัดนี้เพิ่นเลยว่าจะคือมีคนเว้านี่ล่ะเยี่ยม
ครับผม
กับแตงโมเนี่ยกับเสี่ยเอกมีคนเว้าให้ฟังนี่ล่ะ
ครับ
เลขว่านี่เขาล็อกให้เสี่ยจวนว่าซั่นเอ้าคือไม่ว่าจังซั่น้
โอ เขาล็อกให้เลย
เออ
ฝันน่ะ
เออ
เออ
แหมนี่ผู้ทรงถ่ายปีเก่าอีหลี
ก็อยู่แบบ คือโตขึ้นหลายเนาะ
ครับเออ
ได้เงินเป็นปีใหม่บัดนี้
เออมันล็อกไว้เสี่ยจวนจังหวัดนี่ว่าซั่นเอ้าคือว่าจังซั่นอยู่ในความฝันกันคือ
ครับ ครับผม
นี่กี่แม่นบ่แม่นเด้อแต่ว่าเขาบอกแบบนั้นผมได้ยินเนาะ
ครับผม
บน5ตัวเดียวครับ
บนห้าตัวเดียว
บนหาตัวเดียว
ว่าคือเป็นเรื่องสั้นมันดอก
บนห้าตัวเดียว
ล่างหาเออล่างเป็น7
ล่างเจ็ด
เออ เพิ่นล็อกไว้ให้เสี่ยจวนเพิ่นเด้อว่าซั่นมันต้องกองสลากมันสิฮู้จักกับอันนี้หั่นดอกโอ้ฮู้จักกับไผเด้อหั่นดอก
โอ
ในค้วามฝันคือคืนหลายก็บ่ฮู้จักพี่น้อง
ครับ
ได้เป็นตัวโคโลเลยบ่ต้องยาก
ได้เป็นตัวโคโลเลย
เออล็อกเพิ่นล็อกไปให้แล้วล่ะว่าซั่นล็อกให้เสี่ยจวน
ครับ
หาบนว่าซั่น
ในความ
จังได๋สิซื้อจังได๋บาด
หาบน
หรือว่าเขาบอกเรียกวิ่งแล้วได้บอกเขาจังซี่บ่เหรอ
ครับผม
สิให้วิ่งหาเนาะบนเนาะ
บนใส่วิ่งหา
เออล่างให้วิ่งเจ็ดว่าซั่นคือว่าจังซั่น
ล่างให้วิ่งเจ็ด
บอกเป็นตัวจังซี่แหมมันบ่ได้มีปัญหาอีหยังได้ยิ้มเลย
ครับผม
อืม
นี่แหละแต่ว่ามันสิเป็นจังซี่มันสิได้ฟ้ามาบอกนี่
โอ้ฝันหน่อยๆจังสิเลย
เออเห็นแขนหน่อยๆจังซี่ว่า
ฝันซ้อนขึ้นซ้อนกับฝันแบบเดียวกันบ่ครับเสี่ย
บ่คนละแบบสิบอกให้ฟังอยู่อันเนี่ย
ครับผม ครับผม
บัดนี้ก็เรียกว่านี่ล่ะเพิ่นล็อกไว้เสี่ยจวนเพิ่นตัวเขาจอบฟังดิ
ครับผม
เออในความฝัน
ครับ
อันบนหาว่าซั่น
<laughs> บนหา
เออ ร่างเกียรติเด้อมาเว้ากันเนี่ย
อืม
เขาก็รักจอบฟังเขาก็มาบอก FC แล้วบาทนี่แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
นี่แพ้แค่ว่าของเจ้าของแหม่
ครับ
ว่าเอาผู้เดียวดอกบอกคนหมดเลย
<laughs> ครับ
ถือใครถือต้องกันล่ะแต่ผมบ่บอกผมบ่จับตัวให้ดอกเขายันบ่ถือ
ครับ
ครับผม
ถ้าจับตัวแล้ว ผมจับไปมันอันโหลดจังซี่นะครับ
ครับผม
IFC คิดเอาซะ
ครับจับตัวบ่ได้จับตัวคือเต็มรถ
เตรียมรถเตรียมหมู่กู้รถเตรียมมือถือว่าบ่ย่านกันย่านหลายบาท
เออ คันจับคู่มานี่คือสลากกินแบ่งรัฐบาลหาบ่มีเด้
บ่มีเลย
เออครับผม
ผมเลยว่าจับให้
ครับผม
ให้มาบอกเป็นตัวจังซี่ล่ะแยกบนแยกล่างให้เลยว่าเนี่ย
ครับ แยกบนแยกล่างให้เลย
เออ
อืม
บัดนี้มาฝันคืนที่สองมันขึ้นใหม่เลยครับวันล่าสุดนี่
ครับผม โอ้
ฝันว่าไปเที่ยวงานอีหยังบุญล่ะ
ครับผม
เที่ยวผมเอาปืนไปใส่หนีไปจุด38
จุด38ใส่ในกระเป๋าไว้
เออ
ครับผม
วันนี้เอาไปเขา แล้วขอตรวจอะนะ
ครับผม
เขาจะได้ขอตรวจอันว่าอะไรนะ เขางานบ่ได้ได้ว่า
ครับผม
เออเออได้อะไรแน่ได้ว่า เออว่าได้เออเออว่าได้ โอเคโอเคว่าเป็นแล้วโอเคครับครับครับ ครับครับครับโอเคว่าได้ครับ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  นั่นแหละก็เรื่องฝันว่าเอาอันนี้ไปใส่กระเป๋าไปเห็นบ่
ครับผม
ปืนจุด38
อืม
บ่ได้ไปเอาปืนไปบ่ได้ บ่ได้มันมีลูกเต็มโม่อย่างนะครับ
โอ้ลูกเต็มหมู่เลย
แม่น
ครับผม
เอาคือเอาใส่ลูกมานํมาเมียว่า
ครับ
เมียไปนำกัน
ครับผม
เอาลูกออกทำไมมันมียักลูกยันหกลูกว่าซั่น
โอ
มันจะเป็นจังไดบาดเดี๋ยวแต่มันฝันจังซี่ล่ะเขาเลยเว้าให้ฟังเลย
้
อืม386บ่
โอ้
มันก็เป็นจังซั่น
มี
ปืนจุด38ครับ
อืม
ครับผมแต่ว่ามีหกลูก
เออวันนี้มันเมียคือเอาลูกมาใส่ไปนะเอาออกทำไมมันมียักลูกละหกลูกก็ซั่นเอาออกทำไมมันสิลั่นใจคนว่าซั่นน่ะ
อืม ห่วยสิหกสิบ่มาที่เสียบัด
จังว่าคือเป็นจังซั่นฮะเนี่ย
เอาออกเถอะแม่เนาะ
เออเอาออกเอาสีภรรยาล่ะผมล่ะว่า
<laughs> ครับผม
เอาลูกออกว่าซั่นมันมีจักลูกหกลูกว่าซั่นมันนี่เป็นจังไดวะเอาลูกออก
ครับผม ครับ เอาลูกออก
อย่ามันลันใส่คนว่าซั่น
<laughs> ยันนั้นใจคน
<laughs>
เฮ็ดไปเที่ยวบุญคืองานทุ่งนี่จังซี่นะ
ครับ
อืม
ผมก็บอกว่าผมใส่ไปเต็มอะไรแล้วมันมีหกลูกเลยเด้
ครับผม
ลูกโม่มันเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวมันเอาฝันจังซี่ล่ะแล้วคืนนั้นฝันว่า ไอ้ห้องเสียจะไม่เรียกคนจะไว้เสียจน คนล็อกไว้เสียจนหาบน
หาบน
อืม
เจ็ดล่าง
เจ็ดล่าง
บนเจ็ดล่าง
มันไม่ฝันเลยสิอย่างมันฝันว่าพกปืนไปแต่ยี่ห้อปืน.38 ซื่อๆดอก
ครับผม
38
ที่ว่าผมเอาใส่ลูกไปลูกโม่น่ะเต็มหกลูกเมียเลยว่า เอาลูกออกแบบ มันไม่ยักลูกหกลูกกันหรอกมันว่า
ครับ
อืม
มันสิลั่นใส่คนจังซี่แหม่
จิรันเซคน
อืม
หรือคนสิถือเลขลายบ่
ญาติอยู่ครับงวดนี้ ได้กินกินเป็นไง
คือดังปังปังปังพวกมัน
<laughs>
<laughs>
เกิดจังว่ามันเป็นจังไดให้พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
อืม ครับ อันนี้คือความฝันของเสี่ยเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม ฝันคืนแรกนี่คือฝันว่า ทางกองสลากล็อกเลขไว้ให้แล้ว
อืม
เออ
ล็อกไว้ให้เป็นจังซั่นบ่
ครับ
เออ
ล็อกไว้ให้เสี่ยจวนเลยว่าซั่นว่า บนห้า
แม่นซั่นล่ะ
ครับ
ล่างเจ็ด
แม่น
ล่าง
เพิ่มดูพี่น้องก็จะสวรรค์บ่
เป็นเต็มโตแล้วคือเป็นแต่สั่งบ่
เป็นตัวเลยครับผม
<laughs> ครับผมเออ
ก็ยังคือฝันจังซั่นคือคิดหลาย
ครับ
ให้ FC มาถือหลายเลยคิดเลย
ครับ
แล้วมันขึ้นอันที่สองมานี่ล่ะฝันว่าไปเที่ยวงานเอาปืนเส้นหนีไป
อืม ครับผม
อืม
ปืนยี่ห้อ.38นะครับ
ครับ
38
.38 ไปเขาตรวจเบิ่งเขาว่า ปืนตัวนี้มันจะแม่นออกว่าเบิ่งลูกเต็มโม่อยู่นะครับ
ครับผม
อืม
เขาเรียกว่าให้เอาลูกออกว่าซั่น
ให้เอาลูกออก
ให้เอาลูกออกลูกมันสิลั่นใส่คน
โอ
ลูกมันมีห้กลูกคนนี้ใส่เต็มหมดเลย
อืม
คันแม่นเสี่ยจวนตีนี่สิตีว่าจังไดครับนี่
จักว่าเขาคือเป็นงงแท้
ครับ
คือสิซื้อจังไดเหรอ ปืนก็สิบ่แปดติ
ปืนกระแปดครับผม
เอาลูกออกก็หกทนตัว
เอาลูกออกหก
เออ
แม่นบ่
ครับเอามันจะเขียนเป็น386หรือเปล่า
เนี่ยครับ
โอ้ยย้ายดีเลยนะ
<laughs> เออครับผม
ย้ายดีเลยนะ
หยาดิเนาะครับเออ
หยาเลยครับ
เอาซุปเปอร์ปันชีวิตสิฮะนี่สิเนาะ แม่นบ่ล่ะซุปเปอร์ปันนี่
<laughs>
ครับผม
ดอก
จับได้ครับ
ครับผม
มันเป็นหากับเจ็ดเดือนปันอะไร
ครับเออ แต่ว่าฝันว่าได้หาบนหาที่ล็อกไว้ให้ เออ บนว่ามาหาล่างว่ามาเก็ตครับผม
เอาตัวนี้ใส่ดีบ่เยี่ยม
เอาตัวไหนครับ
เอา586จังสิดีบ่
586กันป่ะครับ
บ่เอา3ล่ะ
เอาหาเนาะครับเนาะ
586 ซะ
เอา 586
586
ถ้ามันถึงเลข3ตัวเนาะ
ครับผมทางถึงเลขสามตัว
586มันวิ่งหาบนดิแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับผม
มันก็ถือตัว586หามันจะมาจากหลักร้อยเห็นบ่
586 ครับผม
ปืนมันเป็น8อยู่แล้วแม่นบ่
ห้า 8 ที่แรกว่าสิบ่จับคู่ให้นี่อดบ่ได้เสี่ยก็ได้
โอ้ย จะบ่ดังอีกบ่เหรอ
ครับ เออ
บ่ มันเอาลูกออกแม่ว่าแต่เมียว่าเอาลูกออก
เอาลูกออก
เออ ลูกมันออก ลูกก็มีลูกหกลูก เขาวางซีนบ่
ครับ
มันต้องเป็นหก มันว่าหนึ่ง
ครับผม
ปืนมันเป็นแปด แล้วผมเป็นผู้ชายมันบ่จับปืนออกมา
ครับผม
เอามือห้านิ้วจับขึ้นมาดิ
ครับ
แม่นแล้ว 586 ถึงแล้ว
586 ถืกแล้ว
เออ ขอโทษหลายๆ ถืกแล้วล่ะท่านนี่
เออ ถืกแล้วล่ะ
ครับ
เออ แม่นแล้วว่าฟันขึ้นแรกขึ้นมา
ครับ
ได้หาบ่
ครับ
หาว่าสิอยู่หลัก 10 นี่ อยู่หลักร้อยก็ได้ เห็นบ่วิ่ง
ครับผม
เออ 586 ถึงแล้ว
586
586 นะครับ
เออ ถึงแล้ว 586 ล่าง แล้วก็เอาเจ็ดยังใส่ก็ถืกเลยจังซี่
ครับผม อันนี้เป็นแนวทางของ
แนวทาง แนวทาง
ครับผม ขนาดเพิ่นยากๆ งานการ
เออ เป้ามานี่นะ
ครับ ก็เป้ามา
เออ ครับ ซื้อง่ายๆ ตัวล่างก็ได้หาตัวเนาะ
ครับผม ครับ
คนทำหาอะไร
เอ้ย ว่าอย่าบ่ว่าบ่มาอีก เออว่าตัวอีกล่ะเออ
ครับผม ครับ เอาส่งท้ายปีเก่าอวยพรให้เอฟซีนะเสี่ยครับ
เอ้ย อวยพรให้คือเก่าหลาย
ครับ
ร่ำรวยทุกคนล่ะ
ครับผม
สิ้นปีนี้ให้ร่ำรวย อะไรบ่ดีก็ให้ถิ่มใส่ปีนี้ใส่ออกเนาะ
ครับผม
ปีใหม่ให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้าในชีวิตเจ้าของจังซี่
ครับผม
ครับผม
ให้ร่ำรวยเงินทอง
ครับ
ให้เอฟซีผมรวยๆ ผู้ใดเบิ่งคลิปยิ้ม เบิ่งคลิปเอก คลิปแตงโมไอ้เนาะ
ครับผม
เอานัชชากันเนาะ
ครับ
ให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปจังซี่นะครับ
ครับผม
คิดสิ่งไหนก็ได้ขอให้ได้สิ่งนั้นจังซี่นะครับ
ครับผม
ให้เพิ่นร่ำรวยทุกคนล่ะ
ครับ
อยากให้ได้หมดทุกคน ถืกเลขเอาบาดนี้
ครับผม โอ้ อ้าว ครับ
เออ อยากได้เท่าใดก็ได้ วันนี้คิดว่าเฮ็ดเป็นเจ้าบุญเนี่ย ถืกเลขสามตัวให้เอฟซีสนองผู้ละ 20 30 บาทก็ได้หลายเด้
ครับผม
586
โอ้ สาธุ สาธุ คือเป็นตะคริวแท้เนาะบัดนี้
586 วิ่งบนก็ถืกอีกละ ห้า
วิ่งบนก็ถืกห้าอีก
เออ
ครับผม
586 ได้แล้วเตรียมๆ แล้ว
ครับ
เอฟซีคุณบ่เคยถืกเลขสามตัว เคยถืกสักงวด
ครับ สาธุ สาธุครับ
บ่ต้องให้หลายตัวแม่นบ่
ครับผม
ให้แขนๆ เลย
ให้แขนๆ เลย
เออ
บนวิ่ง 5 ล่างวิ่ง 7
เออ
ครับ แล้วก็เอา 86 กับ 586 แขนๆ เนาะครับเนาะ
ก็เท่านั้นตัวเนาะ มันก็มีเท่านั้น
ครับผม
โอ้ย ถ้าบอกอย่ามาบอกกันล่ะ
ครับ
แล้วก็เตรียมแน่นอนอีกล่ะ อันเดียวบอกไป
แต่ว่าบนกับล่างนี่มีสิทธิ์มาเข้ากันบ่เสี่ย
ก็เพิ่นว่าจังนั้นมันมี 5 กับ 7 นี่
มี 5 กับ 7
เออ 5 บนกับ 7 ล่าง
ครับผม
แล้วได้เฮ็ดเอา
แล้วแต่สิเฮ็ดเอา ครับ เพราะว่า
เออ อย่าให้จับให้เขา อย่าบ่ถืก
ครับ ย่านซื้อบ่ได้นะ
ย่านซื้อบ่ได้ เออ หาลางเทื่อน่ะ ผมบ่อยากบอกดอก บอกไปมันก็ไปตรงกับความฝันเพิ่นก็มี
ครับผม
ก็เลยกลายเป็นเลขดัง มันสิซื้อบ่ได้
ครับ
เออ ก็เลยปล่อยเจ้ามืองงจักหน่อย
ครับผม
งวดนี้ก็ 5 บน 7 ล่างเท่านั้นล่ะ
ครับผม
7 ล่าง
เออ คือฝันว่าพกปืนนั่นล่ะ
ครับผม
นั่นล่ะ เอาลูกออกเนี่ยหก ว่าแล้วลูกมันสิลั่นใส่คนนั่นล่ะ
ครับผม
เอาซะละเนาะ
ครับ ขอบคุณ
เอาละพร ละพร ละพร
ครับ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ครับ เสี่ยที่มาให้แนวทาง
อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ
ร่ำรวย ร่ำรวยครับ
เข้าสามตัวตรงๆ เนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ สวัสดีครับ ช่วง 5 โมงสิเที่ยงครับเนาะ ขอพอดีครับ ถือว่าเป็นความโชคดีของเอฟซีทุกท่านนะครับเด้อ ครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามา สำหรับเอฟซีท่านที่รอครับ ตัวเลขเด็ดๆ ครับ โค้งสุดท้ายของเสี่ยจวนเนาะครับเนาะ เลขสายฝันครับ เลขสายฝันของเสี่ยจวน
ลืมเปิดตอนเราโทรศัพท์มา
เข้าไปยังเนาะครับ
มันบ่เต็ม
เออ ไป ครับ เลขสายฝันครับ สายฝันเศรษฐีเลขวิ่งครับ เศรษฐีเลขวิ่ง หรือว่าเศรษฐีใจบุญนะครับเนาะ ที่เพิ่นฝันแล้วครับผม สวัสดีครับ เสี่ยจวนเศรษฐีใจบุญครับ เศรษฐีใจบุญนะครับเนาะ ครับ เพิ่นขนาดงานการเพิ่นหลายๆ ครับ เพิ่นก็ยังครับ มาแบ่งมาปันนะครับเนาะ มาแบ่งมาปันครับ นำตัวเลขเด็ดๆ ที่เพิ่นฝันครับ เพิ่นฝันที่แรกครับ เพิ่นฝันว่ากองสลากครับ กองสลากล็อกเลขไว้ให้เพิ่นนะครับเด้อ ในความฝัน แต่ว่าเสี่ยจวนเพิ่นจอบฟังอยู่ครับ ฝันว่ากองสลากครับ เอาล็อกเลขไว้ให้เสี่ยจวนครับ กองสลากล็อกเลขไว้ให้เสี่ยจวน บนครับ บน 5 บนวิ่ง 5 เด้อครับเด้อ ครับ บนวิ่ง 5 ล่างวิ่ง 7 ครับผม ล่างวิ่ง 7 สำหรับเพิ่นฝันคืนแรกเนาะครับเนาะ ฝันคืนแรกเพิ่นว่าเพิ่นฝันสองคืนซ้อนครับ ฝันคืนแรกฝันว่าเพิ่นล็อกเลขไว้บนมี 5 ล่างมี 7 ครับผม อันนี้เสี่ยจวนว่ากองสลากล็อกไว้ให้ คือเพิ่นฝันนะครับเด้อ คือเสี่ยจวนเพิ่นฝันครับ เจ้ามือปิดครับ แอด โอ้ เจ้ามือปิดแล้ว โอ้ ครับผม ครับ เจ้ามือปิดแล้ว อ่ะ ครับ เฮาก็พยายามหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อครับเด้อ สำหรับคืนที่สองนะครับเนาะ คืนที่สองเสี่ยจวนครับ เพิ่นฝันว่าครับ เพิ่นฝันว่าเพิ่นพกปืนใส่กระเป๋าไปเนาะครับเนาะ พกปืน.38 ครับ ใส่กระเป๋าไป แต่ว่าเก้ก็คือภรรยาเพิ่นครับ ไปนำ ก็เลยบอกให้เพิ่น ให้เอาลูกออก ว่าซั่นว่าให้เอาลูกออก ลูกมันนี่มีอยู่หกลูกนะครับเด้อ ปืน.38 ลูกมีอยู่หกลูกครับ เก้เพิ่นบอกว่าให้เอาลูกออก ว่าซั่นว่า ครับ ลูกมีอยู่หกลูก สำหรับที่แรกเสี่ยจวนเพิ่นก็สิบ่จับคู่ให้ดอกพี่น้องครับ เพิ่นว่าย้านเอฟซีไปหยิบไปหาบ่ได้ครับ ที่แรกแอดก็เขียน 386 ใส่ เสี่ยจวนเพิ่นเหลียวมาเห็น โอ้ บ่แม่นดอกยิ้ม ว่าซั่นว่า 3 บ่มีดอก ว่าซั่นว่า เสี่ยจวนเลยบอกว่า เอาสิไป บนก็วิ่ง 5 ให้แล้ว ว่าซั่นว่า เอา 586 ซะไป ซั่นครับ เอฟซีเบิ่งแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ อันนี้สำหรับเพิ่นฝันว่ากองสลากล็อกไว้ให้บนมา 5 ล่างวิ่ง 6 ครับผม อันนี้สำหรับตัวเลขเสี่ยจวนฟันธงให้มาล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่างวดนี้ก็ได้ครับ สิส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อครับเด้อ ครับ สำหรับเพิ่นฝันคืนที่สอง ครับเพิ่นฝันว่าครับเพิ่นได้พกปืนใส่กระเป๋าไปครับปืน.38พี่น้องปืน.38ครับ บัดนี้พกไปแล้วครับ ภรรยาเพิ่นเลยว่าเกียเพิ่นนะครับเนาะภรรยาของเสี่ยจวนเลยว่าให้เอาลูกออก ลูกมันมีอยู่6ลูกครับให้เอาลูกออก ครับเสี่ยจวนเลยมาที่แรกเพิ่นก็บ่ตีเพิ่นมาจับคู่ให้ดอกเพิ่นว่าเอาสิซะไปยิ้มว่าซั่นว่า เอา586ซะไปว่าซั่นครับ586เด้อพี่น้องเด้ออันนี้สำหรับ FC ของเสี่ยจวนที่รอคอยเนาะครับเนาะตัวเลขของเสี่ยจวนถือว่า100กว่างวดแล้วครับที่เพิ่นปล่อยมาเข้าทุกงวดพี่น้องเลขวิ่งเพิ่นเนาะครับเนาะเลขวิ่งเพิ่นเข้าทุกงวดงวดเมื่อกี้นี่ก็เข้า0ครับคันแม่นออก9คันแม่นออก3 0 9สิพี่น้องเอ้ยครับ จักสิเป็นจังไดแต่เสี่ยจวนครับอันนี้มาออก9มันออก903บ่ครับเพิ่นจังไดนี่ล่ะครับผม ครับงวดนี้ ครับเฮาก็มาพิจารณาเบิ่งครับสำหรับตัวเลขวิ่งของเสี่ยจวนครับที่เพิ่น เน้นบนไว้ให้คือบนวิ่ง5ล่างวิ่ง7ครับผมสำหรับเพิ่นเคยมาตีเอา586ให้ไปเลยครับเพราะว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้พกปืนเนาะครับเนาะปืน.38มีลูกอยู่6ลูกแต่ว่าเกียเพิ่นให้เอาลูกออกครับFC กับพิจารณาเอาฟังคำเว้าคำจาของเสี่ยจวนแล้วครับก็ตีซอยกันเนาะครับเนาะ FC ว่าจะตีเป็นตัวใดครับ8656เฮาก็พิจารณาเอาครับ58 85จังซี่นะครับเฮาก็พิจารณาเอาจับคู่เอาครับเพราะว่าเพิ่นให้แนวทางมาแล้วครับฝันแม่นอีหลีนะครับเสี่ยจวนฝันแม่นบ่เคยพลาดครับ FC ก็พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับก็ขอให้ FC ทุกๆท่านครับได้เบิ่งคลิปเสี่ยจวนแล้วครับก็ขอให้โชคๆมันๆครับคือเพิ่นว่าเด้อครับเด้อคือเพิ่นบอกให้โชคๆมันๆดำๆรวยๆครับ บ่เคยพลาดครับไปจับคู่เอาครับก็ไปเปรียบเทียบใส่ตัวเลขของแม่ครูเฮานำครับเลขคำนวณของแม่ครูครับของแม่ครูเพิ่นว่าเพิ่นคำนวณได้เลข1ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อครับตัวที่2ก็มารอลุ้นเอาครับได้1ตัวเดียวครับของแม่ครูหอมหวนเฮาครับเมื่อวานนี้เราบอกว่ามา1ได้ยิ้มว่าซั่นว่าครับก็พิจารณาเบิ่งสำหรับตัวเลขที่เพิ่นไปหยิบไปหาไว้ครับก็คือ17 18ครับผม17กับ18กับ19นะครับเนาะครับที่แม่ครูเพิ่นไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลมาไว้ครับ09ก็ไปหยิบไปหาไว้นั่นแหละครับ กันพลาดเนาะครับเนาะเพราะว่าสัญญาใจใต้ต้นบักขามใหญ่เด้ครับหาทางเทียมันสัญญาใจนี่มัน90แม่นบ่ครับกับพิจารณาเบิ่งแต่ว่า17นี่เป็นรหัสลับกุญแจอยู่แล้วครับกับ18นี่ครับพี่น้องก็หยิบก็หาไว้เด้อเพราะว่าปู่ว่ากุฏเฮ็ดกุฏิ3หลังเสา18ต้นว่าซั่นแอดไปนับเบิ่งมือวันพระไปถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะครับก็มีเสา18ต้นอีหลีครับพี่น้องก็พิจารณาดีคือขุมนรกนี่ล่ะปู่ว่ามี8ขุม ขุมนรกมี8ขุม แต่ว่าปู่บอกว่ามื้อเช้านี่บ่ครับขุมนรกมีแปดสูงขุม คันเอามีเอาแปดซื่อๆสิเขาสิขายให้บ่ล่ะหน้าขายเหียนบ่ซั่นว่าครับ ปู่เลยบอกว่าให้เอาหนึ่งใส่ ก็เลยเป็น18คือเก่าพี่น้องอันนี้คือเป็นปู่เคยคอยไขมาแล้วครับเด้อคอยไขคอยบอกมาแล้วครับก็ให้พี่น้องฟังดีๆพิจารณาคักๆครับให้โชคๆมันๆใส่ปีใหม่เด้อครับเด้อวันที่30ธันวาคมนี้ครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆกับตัวเลขปู่ตาเฮากับตัวเลขเสี่ยจวน หรือว่าตัวเลขแม่คู่ครับที่แม่คู่คำนวณมาเฮากามาเปรียบเทียบใส่กันครับกันมันเข้ากันจัดเลยพี่น้องครับขอให้ FC ทุกๆท่านครับได้เบิ่งคลิปเสี่ยจวนแล้วครับก็ขอให้โชคๆมันๆครับบนวิ่งหาล่างวิ่งเก็ตเนาะครับเนาะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับทางช่องไอ้ละกะยิ้มขอกราบสวัสดีครับ